บ้าง ที่มีการ test ระบบข้างบน ที่มีการ test ระบบข้างบน เล่าใหม่ มาไม่ทันอ่ะ อันนี้ข้อมูลจาก แอดมิน ตัวตึง ที่เป็น spy ให้อ้อในนั้นแหละ เรื่องนี้ เชื่อเถอะ คุณรู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้คุณคุยกันอยู่ในกลุ่มแอดมินของคุณ ฉันบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นแอดมินคนไหนอะ แต่ส่งกระเป๋าหลุยส่งกระเป๋าไปให้ใช้แล้วนะอย่าให้เขาเห็นนะ เดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขารู้ นะ แล้วก็ยังมีแชทที่ฝั่งเขาเนี่ยทักไปหาทนายหลายคนก่อนที่ทนายคนนี้จะมาเป็นทนายให้กลุ่มเขา ใครมาไม่ทันตอนทนายบ้าง ต้องเล่าใหม่อีกแล้วเห็นไหม ใครมาไม่ทันตอนที่เขาทักไปหาทนายหลายท่านทนายที่มีชื่อเสียง ไม่ทัน อ่ะเอาเรื่องแอดมินก่อนนะคะ แอดมินนะคะ ทำไมแอดมินถึงเหนียวแน่นกันอยู่ณตอนนี้ที่ยังไม่ออกมาเพราะมีแอดมินตัวตึงนะคะ ที่จะคอยเสียมคุณแม่ด้วยนะคะพูดในกลุ่ม แอดมินด้วยกันนะคะว่า ถ้าเราผ่านศึกนี้ไปได้เนี่ยนะคะ ชื่อเสียงของอาจารย์น้องจะโกอินเตอร์ไปทั่วโลกและจะดังเป็นพลุแตกอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว นะ ตอนนี้เป็นการ test ระบบจากเบื้องบน เขามีการพูดคุยกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีการจัดสรรจากเบื้องบนนะเป็นการ test ระบบ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องบนเป็นคนวางแผนไว้หมดแล้วเพื่อเป็นบททดสอบนะคะว่าเหล่าแอดมินเนี่ยเหล่าแอดมินผู้กล้าทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ทิ้งครอบครัวมาบ้างนะคะที่เอาเงินมาปนเปื้อคนในนี้บ้างนะคะ จะต้องผ่านไปให้ได้ เป็นการคัดกรองแอดมินเพื่อวันข้างหน้า หากผ่านไปได้น้องจะดังระดับโกอินเตอร์ ระดับโลกค่ะ ระดับ international เลย การที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นเจตจำนงจากเบื้องบนนะเบื้องบนเนี่ยอยากให้เป็นข่าว เบื้องบนเป็นคนกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นข่าวให้ดังอ๋อไม่ใช่พ่อแม่หาเรื่องเข้าตัวใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะเข้าใจใหม่นะทุกคน แม่ไม่ได้หาเรื่องเข้าตัวแต่เป็นคำสั่งจากเบื้องบนสั่งลงมา ผู้หญิงคนนี้แม่งก็เล่นมุกดีกับคุณแม่เนาะ โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว การที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะเป็นเจตจำนงจากเบื้องบนลงมานะคะเพื่อให้คนอื่นได้รู้จักน้องและคำสอนมากขึ้นเป็นการคัดเพชรในกองทรายนะคะ คัดเพชรในกองทราย คัดกรวดในกองเพชรหรือเปล่า ฮะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงข้างบนจะต้องช่วยน้อง ข้างบนไหนอะ ยังไงข้างบนจะต้องช่วยน้อง เพราะถ้าไม่มีน้องเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ เวรกรรมจะตามพวกที่กระทำกับน้องเอง หากใครไม่หนักแน่นก็ต้องหลุดไปจากการเป็นแอดมินนี่คือการหลอกล่อให้แอดมินที่ยังอยู่เนี่ยยึดเหนี่ยวว่า เรื่องนี้มันผ่านไปได้แน่นอนไม่มีใครทำอะไรอาจารย์น้องได้แม้กระทั่งกฎหมาย โอ้ย จะเอาอะไรมาตีหัวให้เขาตื่นสักที นะ ข่าววงในกลุ่มนิรมิตเทวาจุติ โอ้ นี่น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้คนที่เป็นแอดมินเนี่ยนะคะคน ไม่อยากออกจากกลุ่มเพราะว่ากลัวหลุด กลัวไม่ได้ไปต่อในยุคพระศรี กลัวไม่ได้ไปต่อในยุคพระศรี โอ้ ก่อนที่จะไปต่อในยุคพระศรีอ่ะ มึงเอายุคนี้ก่อน ยุคนี้เลยเนี่ย ยุคอีต้นอ้อเป็นหนึ่งก่อน เอายุคนี้ก่อน ไม่ต้องไปฝันถึงยุคภาษีหรอก ยุคนี้แหละ นี่ภาษีชัญญากูอยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่ เทสระบบอะไร ระบบจากเบื้องบน โอ้โห ไม่ต้องไปเทสระบบจากเบื้องบนมากค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เสร็จสิ้นเนี่ยพวกมึงก็เป็นเปรตโผล่หัวขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะไม่ต้องไปขึ้นไปข้างบนไม่ต้องคืออะไรไม่ต้องไปแข่งกันขึ้นเดี๋ยวได้ขึ้น เพราะเป็นเปรตไงสูงกว่าชาวบ้านเขา ยุคภาษีเผื่อวะ ถ้าใครที่อดทนตอนนี้ เราต้องผ่านไปให้ได้ น้องจะระดับโลกระดับอินเตอร์ผลว่า เบื้องบนเป็นคนทำให้เป็นข่าว บอ แม่นคุณแม่บอ ฮะ คนเชื่อก็โอ้โห โดนเขาหลอกใช้หลอกซ้ำหลอกซาก เหนียวแน่นกันให้มากๆนะคะ สุราษฎร์มีสุราษฎร์อะไรนะ คืออยากดังระดับโลกบอกว่าเบื้องบนเป็นคนกำหนดมาแล้วว่า เขาจะดัง และเขาก็จะรอดในคดีทุกอย่างและเขาก็จะดังเปี้ยงป้าง <laughs> ดังสิ กดใน Google ก็ขึ้นแล้วอะ ลัทธิเชื่อมจิตลวงโลกอะดังไปละ <laughs> ขึ้นชื่อเด็กขึ้นมาหลาเลยน้องจุดๆเจ้าลัทธิเชื่อมจิตลวงโลกดังเลยคราวนี้ ดังไปทั่วโลกเลยค่ะ หาประวัติใน Google ยังไงก็เจอค่ะ หน้านี่หลาเลยค่ะ โอ้ ตายแล้ว สติสตางค์เข้าไปหมดแล้วค่ะทุกคน ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง วันนี้ซูมหรือยังคะ อ่ะซูมหน่อยซูมแล้ว test ระบบนะ ทุกคน test ระบบเบื้องบน test ระบบเบื้องบนแตกแตกพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมพร้อมพร้อมโพสพร้อมกัน one two three โพสไปเลย5 นาที20โพสเอาหน่อยเอาหน่อยสู้สู้ข้างบนสั่งลงมาแล้วเย่เย่ทำแล้วสำเร็จแล้วจบ ได้เป็นรูปพญานาค <laughs> โอ้ย เทสอย่างฉ่ำ ก็จะมีแอดมินตัวตึงคนหนึ่งชอบพูดนี่แหละ นี่คือบททดสอบมันว่าไปฟังเลยไปฟังเลย นี่คือบททดสอบได้ อ่ะ เรื่องวงในในกลุ่มนิรมิตก็พูดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเรื่องทนายคนนี้ ทนายความนะคะ กลุ่มนิรมิตเนี่ยเคยทักไปหาทนายความ 2-3 ท่านเลยที่เป็นทนายดังๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่มีใครได้ดูได้รับชมใช่ไหมเรื่องทนายเนี่ย ชอบความป้องปาก เขาทักไปหาทนายดังก่อนหน้านี้นะคะทักไปหาทนายอนันต์ชัยทนายเกิดผลทนายเจมส์ทนายสงกรานต์อันนี้ขอเอ่ยชื่อหน่อยละกันเนาะเพราะว่ามีข้อมูลแต่ว่า ทนายเจมส์ก็คงจะฮาเหมือนกันทนายสงกรานต์ก็คงจะฮาเหมือนกันทนายเกิดผลก็คงจะฮาเหมือนกันนะคะ มีหลักฐานนะมีแชทนะ ทนายเปียกเขาบอกไปแล้วแต่อ้อไม่มีหลักฐานตรงนั้นแต่ว่ามีทักมาจริงทนายเดชาไม่มีใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทนายเดชามาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนสวัสดีทนายเดชานะคะ ทักไปหาทนายหลายท่านเลยค่ะมีแชทด้วยนะ สะดวกแชทไหมคะ ขอปรึกษาหน่อยค่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ จะปรึกษาว่าเรื่องกฎหมายนะคะแล้วเขาก็บลาบลาบลามาแบบโอ้โห ต้นอ้อได้รับหมายศาลหรือยัง <laughs> ยังไม่ได้รับค่ะอาจารย์ เขาขู่จะฟ้องหนูทุกวันน่ะ หนูอยากให้อาจารย์เป็นทนายให้หนูจังเลยอ่ะ เพราะหนูเห็นอาจารย์ไปว่าความคดีแอมไซยาไนด์แล้วอ่ะ สุดๆไปเลย ถ้าทนายเดชาเป็นทนายให้หนูนะหนูว่ามันเลย ขยี้จนเละขยี้จนเละคาศาลนะบอกตรง จุกรูจุกรู <laughs> ไปสอนอทุกวันไปถ่ายรูป ใช่ค่ะหมาเห่าไม่กัดหนูไม่เคยกลัวเลยค่ะอาจารย์หนูไม่เคยกลัวเลยค่ะเอาจริงๆคนพวกนี้ มันไม่จำเป็นต้องบอกว่าจะฟ้องจะฟ้องแล้วค่ะถ้าจะฟ้องก็ทำเลย
ทำไมข้างนอกร้อน
ก็รอหมายไปตามหมายแค่นั้นเองค่ะพร้อมไปอยู่แล้วสุราษฎร์แค่ปากซอย เนี่ยเขาทักไปหาทนายท่านหนึ่งนะคะ สะดวกแชทไหมคะขอปรึกษาหน่อยค่ะขอเบอร์ติดต่อด้วยค่ะ ทนายบอกว่าพิมพ์เรื่องที่จะปรึกษาได้เลยครับ มันยาวค่ะ คร่าวๆครับเกี่ยวกับอะไรจะได้ทราบเบื้องต้น คือทางกลุ่มธรรมของหนูคือนิรมิตเทวาจุติมีปัญหากับการดูเอ็ดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีทนายส่งหมายจะฟ้องหมิ่นประมาทให้เกิดการเสียทรัพย์ พวกเราอยากมีทนายเก่งๆทนายท่านนั้นบอกว่า do s เครื่องหมาย question mark อะไรคือ do s ไว้ปรึกษา อะไรคือดูเอช ใน TikTok ค่ะ ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะฟ้องอะไร คือเอาสองสถานการณ์มาเปรียบเทียบกันค่ะ เขาแอบอ้างชื่อมาขายของ ยังไม่ได้ฟ้องอะไรมาก็ทำไปไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ครับทนายท่านนี้แนะนำแอบอ้างยังไงครับส่งหมายมาค่ะไหนหมายเขาถามไหนหมาย หนูอยากให้คุณทนายคุยกับคุณแม่ จุดจุดจุดได้ไหมคะ โทรคุย งั้นให้เขาทักมาเองครับมันมีเรื่องมากกว่านั้นค่ะทักมาทางไหนทักมาทางเพจได้เลยครับละเอียดอ่อนมาก คือจะทำคดีต้องมีทนายคือจะทำคดีต้องมีหมายมาให้ดูนะครับหลักฐานมาให้ดูครับสรุปไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหม เรามาถามแทนให้เจ้าของเรื่องมาเองครับ แล้วคุยโดยตรงได้ไหมคะ ทนายท่านนั้นบอกว่าให้เจ้าของเรื่องมาคุยเอง <coughs> นะคะหรือทักมาทางแอปฟ้าเขาก็ได้การคุยคดีเจ้าของเรื่องต้องทักมาเองครับ เป็นมารยาทการปรึกษาคดีเบื้องต้นได้ค่ะรับทราบค่ะ เขาก็ส่งคลิปอาจารย์น้องไปเต็มไปหมดเลย น้องได้รับหน้าที่มาช่วยคนที่อยู่ในโลกนี้นำพาไปสู่ยุคพระศรี ทำให้ต้องเริ่มทำหน้าที่ตั้งแต่เด็ก เพราะเวลาเหลือน้อย น้องคือองค์เพชรภัทรนาคานาคราชซึ่งแบ่งภาคมาเกิดแต่ดวงจิตดวงเดียวกันอีกองค์ อยู่บนชั้นอนาคามี และอีกดวงอยู่ใน นามเด็กชายจุดๆจึงได้มีการช่วยกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อเผยแพร่ธรรมะของพระองค์ท่าน ระหว่างทางจึงเจอผู้คนที่มาแอบอ้าง ชื่อของท่านมาขายสินค้าบนความเชื่อ ซึ่งคนที่ทำไม่รู้ว่าพระองค์จะแบ่งภาคมาเกิดในเมืองมนุษย์ ทำให้เกิดการฟ้องร้องทางเราเพราะเราไปขัดขวางการค้าของเขาจึงเกิดส่งใบฟ้องว่าหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียงเราจึงอยากจะปรึกษาว่าต้องทำอย่างไรต่อไปคะ
ทนายบอก
ทนายอ่านแล้วทนายก็เงียบในครับใบหมายหมิ่นประมาทขอดูหน่อยทนายคือสิอยากหัวขวัญเนาะ
บ้าอะไรเนี่ย
โอ้คนดู4,000เลยเหรอ
ทนายคือสิอยากหัวขวัญเนาะอีหยังของสุมันวะ แป๊บนะคะก็ส่งมายังไม่ใช่หมายศาลนะครับอันนี้แค่โนติสจดหมาย เราต้องทำยังไงต่อคะรอใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแค่โนติสครับรอเป็นหมายศาลก่อนอันนี้ยังไม่มีผลอะไรครับ ก็แค่นั้นไม่ค่ะแค่ดูเอ็ดเพราะว่าอีกอย่างแค่ดูเอ็ด ทักไปหาอีกทนายอีกท่านหนึ่งนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะไล่มักไม่ไปแล้วน้องได้รับหน้าที่มาช่วยเหลือเมืองมนุษย์ อาจารย์เดชาบอกว่าถ้ามีคนมาปรึกษาอาจารย์อย่างนี้อาจารย์จะแนะนำไปโรงพยาบาลศรีธัญญาถูกต้องนะคะ
มาเลยอยู่หลังบ้านเราเอง
อยู่หลังบ้านหนูเองค่ะ อะไรไปกินอะไร
ข้าว ขอบคุณครับ
ทนายเดชาพูดตรงค่ะ ถ้ามีใครทักมาแบบนี้แนะนำไปศรีธัญญา แปลว่าทนายหลายท่านก็คงจะรักษาน้ำใจไง
ครับ
น้องโบ
ทนายแอบขับ ทนายเหล่านี้ไม่รับทำทนายเปียกโดนติดต่อมา3 รอบไม่ทำค่ะไปดูโปรไฟล์แล้วไม่เอาค่ะ ทนายเดชาปลอมเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร ทนายเดชาปลอมแต่ทนายเดชาก็ปั่นดีค่ะ <coughs> ตัวปลอมแต่แสดงความคิดเห็นดีก็โอเคนะ <coughs> ทนายเดชา number one number two พรุ่งนี้ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆนะคะ ดิฉันไปออกรายการเคลียร์ชัดๆเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปด้วย มีข้อมูลใหม่ไม่ได้พูดลอยๆนะดิฉันมีแชทนะคะ ดิฉันมีแชทนะคะบอกก่อนนะ บอกก่อนนะส่งมาให้รายการก่อนนะ คนนี้ไงเรา ที่เราเลือกเองจุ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  ไหนสิ วันนี้อยากร้องเพลงให้ฟังจังเลยอะ เอเอ